นั่นนี่อยู่แถวนั้นบ่มีบ่ อยู่ไสหมดว่าปลาดุก อยู่บนถามหา
ค่ะ อันนี้คือ ปลาร้านะคะ ที่เราหมักไว้สามวันนะคะ ตอนนี้เราก็นำมาทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูปลาร้าปลาดุกนะคะ วันนี้เราจะทำเป็น ปลาร้าทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะ ทำปลานะคะ เอาไส้ออกให้หมดนะคะ จากนั้นก็บั้งนะคะ วันนี้เราทำแบบ ทำทั้งตัวนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แปดช้อนโต๊ะนะคะ
แดดเริ่มออกแล้ว
จากนั้นเราก็นวดให้ทั่วตัวปลานะคะ วันนี้เราใช้ปลาดุกสามกิโลกรัมนะคะ เป็นปลาดุกที่ เลี้ยงเองที่บ้านสวนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ใส่ข้าวคั่ว ห้าร้อยกรัมนะคะ หรือครึ่งกิโลนะคะ ใช้เป็นข้าวคั่วที่คั่วแบบให้ออกแดงๆนะคะ ปลาของเราจะได้ ออกมาสวยนะคะ
นั่นนี่อยู่แถวนั้นบ่มีบ่
จากนั้นนะคะเราก็จะหาภาชนะมาใส่นะคะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ วันนี้เราจะใส่ เป็นกล่องพลาสติกนะคะ หรือว่าใครไม่มีกล่องพลาสติกนะคะ ก็ใส่เป็น ถุงก็ได้นะคะ ถุงพลาสติกใบใหญ่ๆหน่อยนะคะ ใส่ประมาณ สองสามชั้นนะคะ แล้วก็มัดยาง ให้แน่นเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราหมักปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะใส่ภาชนะปิดฝาให้สนิทนะคะ จากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ สามถึงสี่ วันนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถนำมาทอดหรือหมกก็ได้นะคะ ส่วนถ้าใครชอบเปรี้ยวมากๆก็ไว้ประมาณห้าวันนะคะ ค่ะ อันนี้คือ ปลาร้านะคะ ที่เราหมักไว้สามวันนะคะ ตอนนี้เราก็นำมาทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ